สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถ่ายอีกแล้ว และถ่ายก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Haval Jolion นะคะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ และลูกค้านะคะยังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วย เดี๋ยวมาชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ยางลดเสียงแบบสอดก่อนเลยนะคะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ เต็มๆทั้ง สี่ บานประตูเลย ตัวนี้ช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือนะคะ ลดกลิ่นรบกวน และช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวขอบยางด้วยนะคะ พอใส่เข้าไปแล้วจะทำให้ขอบยางนะคะ ไม่บี้ไม่แบนนะคะ เวลาเราเปิดปิดประตู ต่อไปเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันของฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ ฟังก์ชันแรกค่ะ จะเป็นสวิตช์สามารถสั่งเปิดปิดได้เลย อยู่ตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ นี่ตำแหน่งสวิตช์จะอยู่ตรงนี้ อ่าเราเปิดไฟก็มีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ด้วยเดี๋ยวถาลองเปิดใช้งานให้ดูนะคะตำแหน่งสายไฟค่ะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย รับรองว่าลูกค้าได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ สั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์นี้ได้เลย เรายังมีในส่วนของ safety ที่เป็นระบบกันหนีบอีกด้วยค่ะ นี่ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าใช้งานนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะเดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ของเราจะใช้เป็นระบบกรดูดนะคะ เห็นไหมคะว่าลงมานิ่มๆแบบนี้เลย ส่วนเปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราก็จะใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลย อันนี้เราไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายแบบนี้นะคะ สั่งได้ทั้งเปิดทั้งปิดเช่นกันค่ะ ก็ขาดไปไม่ได้เป็นในส่วนของ kick sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเอง ตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ แม่นยำมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งเปิดทั้งปิดเช่นกัน แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยด้วย เตะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าท่านใดค่ะที่ใช้รถ Haval Jolion นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้ถาขอฝากผลงานการติดตั้งในคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง